มีซันสองสาม test มีซันสองสาม test สองสาม test
ค่ะทนายตั้มเดินทางมาแล้วนะคะรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามบรรยากาศสดๆพร้อมกันค่ะ
ยื่นก่อนไหม เดี๋ยวเอาเดี๋ยวพี่ถือถือเอกสารให้ดูก่อนแล้วกัน ครับแล้วก็ประชาชนที่ติดตามข่าวนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยได้มายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับในเรื่องที่ให้ติดตามคดีที่ผมได้มีการแจ้งความไว้นะครับที่สน.เตาปูนให้ดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับสุขวิมลแล้วก็ภรรยาแล้วก็บัญชีม้าอีกสองบัญชีนะครับในเรื่องของการฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินแล้วก็สมคบกันฟอกเงินเพราะว่าคดีที่นู่นนะครับ ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยผมแจ้งความไว้เนี่ยหลายเดือนแล้วนะครับแต่ปรากฏว่ายังไม่เรียกใครไปแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะครับทั้งทั้งที่เงินในบัญชีเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าโอนเข้าบัญชีของภรรยาของผบตรเนี่ยทุกเดือนนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยต้องมาหาท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อให้ติดตามแล้วก็เร่งรัดดำเนินคดีแล้วก็ถ้ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะประวิงคดีเนี่ยก็ขอให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้มีการดำเนินการทางวินัยนะครับคนที่มีการช่วยเหลือนะครับผู้ที่จะไปมาเป็นผู้ต้องหา นะครับ ต้องถามนายกอะครับว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับเพราะว่ารู้อยู่ว่าทางผบตรนะครับเอ่อถูก ดำเนินคดีในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงไม่มีการ ทำอะไรนะครับก็ให้มาทำหน้าที่เหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็อยากจะดูเหมือนกันว่าทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยจะกล้าดำเนินคดีกับภรรยาผบตรหรือผบตรหรือเปล่านะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ ผมเนี่ยอยากจะเรียกร้องให้กับทางรัฐบาลนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการเปิดเผยนะครับ ที่ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงของคณะกรรมการที่นายกตั้งขึ้นนะครับให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเพราะว่าประชาชนเนี่ยอยากรู้ว่าใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ยสามเดือนนะครับในการตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยนะแต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าผลตรวจสอบมันเป็นยังไง นะครับประชาชนเขาไม่ได้ต้องการอยากจะรู้หรอกครับว่าใครทะเลาะกับใครหรือใครดีกับใครนะครับเพราะเขารู้กันหมดแล้วแต่ประชาชนเขาต้องการรู้ว่าใครผิดใครถูกครับนะขอให้ มีการเปิดเผยผลการตรวจสอบนะครับของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายด้วยนะครับ ที่มีการแจ้งความไว้นะครับแจ้งความที่สน.เตาปูนที่ดำเนินคดีกับพลเอกต่อศักดิ์นะครับแล้วก็ภรรยาเนี่ยตอนนี้เนี่ย ไม่มีการ ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ จริงๆเนี่ย หลายหลายเดือนที่ผ่านมานะครับน่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาได้แล้วนะครับนี่ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีการเกรงกลัวอะไรหรือเปล่านะครับ
ถ้ามองว่าการที่คดีมันช้าหรือไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยพนักงานสอบสวนถูกใบสั่งหรือว่าเขาเกรงกลัวคนที่เขาจะฟ้องครับ
ก็ต้องเกรงกลัวแน่นอนเลยครับเพราะว่าคนที่จะดำเนินคดีถูกดำเนินคดีเนี่ยเขาเป็นถึงผู้บังคับบัญชาระดับสูงในตลนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับเส้นเนี่ยโอ้โหแน่นปึกเลยถ้าไม่แน่นปึกกลับมาไม่ได้หรอกครับนะบิ๊กโจ๊กยังต้องโดนออกจากราชการอยู่เลยนะครับแต่ตัวผบ.ต่อศักดิ์เนี่ยกลับเข้ามาทำงานอย่างเท่ๆได้แล้วนะครับก็เลยต้องเนี่ยแหละต้องมาตามคดีผมก็ตามต่อไปครับว่าดูว่าเมื่อไหร่ตำรวจจะทำงานกันนะครับ
ก่อนหน้านี้ทางทนายเดชาบอกว่า มาจากตำรวจแน่นพอ
ก็มันก็เป็นการบัฟนะครับจริงๆอาจารย์เดชารู้จักกันเนี่ยนะครับก็ไม่ควรที่จะมาพูดแบบนี้นะเอาจริงเพราะว่าคดีที่อาจารย์เดชาทำเนี่ยนะผมไม่เคยไปยุ่งเลยนะครับถ้าเกิดพี่ๆสื่อมวลชนเห็นเพราะว่าเราให้เกียรติกันนะครับหลักฐานแน่นหรือไม่แน่นเนี่ยผมเป็นคนทำผมรู้นะครับ อ่ะบอกให้สมมุติอย่างเงี้ยนะครับเงินเนี่ยนะครับไปเข้าบัญชีภรรยาทุกเดือนเนี่ยนะแล้วไปเอาเงินไปสร้างบ้านนะครับบ้านทรงไทยราคาร้อยล้านอยู่ด้วยกันนะเอาเงินไปสร้างรีสอร์ทซึ่งเป็นทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาเงินเอาไปทำบุญในชื่อของพลเอกต่อศักดิ์แบบนี้ยังไม่เพียงพอเหรอครับในการที่ดำเนินคดีผมบอกให้นะถ้าเกิดเป็นชาวบ้านคนอื่นนะครับรับรองเลยนะ ไม่ต้องถึงขนาดนี้หรอกครับแค่เส้นเงินไปแตะแค่เมียแค่นี้นะครับถูกหมายจับทั้งครอบครัวแล้วนะแต่ตอนนี้เนี่ยคดีนี้ยังไม่มีการเรียกใครไปแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะครับ
ทราบว่าหนังสือที่ยื่นวันนี้เนี่ยครับมันจะไปถึงทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไหมครับเพราะว่ามันเป็นหนังสือที่ร้องผบตรให้ดำเนินการกับผบตร
ก็ร้องตามสิทธิ์นะครับเพราะว่าผบตรเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงของตลนะครับก็ต้องมีอำนาจกำกับดูแลนะครับก็หนังสือเนี่ยผมก็เรียน พลเอกต่อศักดิ์เลยนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะไอ้พี่ๆนักข่าวลองไปถามดูแล้วกันว่าแล้วเขาจะมีการสั่งการยังไงหลังจากที่ผมเนี่ยได้มีการทำหนังสือไปถึงแบบนี้แล้วนะจะมีข้อสั่งการไหมหรือว่าจะเงียบๆหลบสื่อเหมือนที่ผ่านมาคือผมบอกให้เลยนะครับเขาก็ไม่กล้าที่จะมาตอบสื่อหรอกเพราะถ้าสื่อเกิดไปถามเขาว่าทำไมเงินจากบัญชีม้านะครับโอนเข้าบัญชีเมียทุกเดือนเนี่ยจะตอบยังไงครับตอบไม่ได้หรอกครับนะแล้วโอนเนี่ยไม่ได้โอนแค่ ปีสองปีนะครับโอนมาหลายเรื่องมันเป็นค่าอะไรล่ะ นะครับเนี่ยมันตอบไม่ได้หรอกครับฉะนั้นเนี่ยหวังจะได้เจอสื่อหวังจะได้เจอเขานะครับ คงจะยากนะแต่ถ้าเจอช่วยถามให้ผมหน่อยเพราะผมคิดว่าประชาชนเนี่ยหลายๆคนเขาก็สงสัยในจุดนี้นะครับ
ขณะที่ตอนย้ายไป ช่วยราชการที่สำนักนายกอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่เห็นมีความคืบหน้าอะไรเลยตอนนี้กลับมาเป็นผบตรแล้วจะจะคืบเหรอคะ
ใช่ขนาดอยู่เป็นอยู่สำนักนายกนะครับยังไม่มีความคืบหน้าเลยอันนี้ต้องถามท่านทางนายกรัฐมนตรีแล้วแหละนะครับว่าท่านเห็นนะครับ ผลสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วใช่ไหมท่านถึงให้เขาเข้ามาเนี่ยแล้วท่านแน่ใจหรือเปล่าว่ามันจะไม่เป็นการเสียหายต่อทางราชการที่ให้ผบ.กลับมาแบบนี้นะครับเพราะว่าเจ้าที่ตำรวจเขาจะกล้าทำงานกันได้ยังไงเขาจะกล้าดำเนินคดีกันได้ยังไงอะครับ
เราออกมาในจังหวะแบบนี้เหมือนจะเป็นภาระของตัว แทนมือโจ๊กไหมคะ
จะสู้แทนอะไรบิ๊กโจ๊กอะครับเมื่อวานเขาก็ให้สัมภาษณ์อยู่นะครับว่าไม่ได้คุยกับผมตั้งนานแล้วนะครับก็ตั้งแต่ตอนที่ผมมีการไปแฉทั้งสองฝั่งเนี่ยแหละให้มันเท่าเทียมก็เลยไม่ได้คุยกันเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าไปทำเพื่อบิ๊กโจ๊กทำตรงนี้เขาจะได้ประโยชน์อะไรครับไม่เกี่ยวนะครับถ้าเกิดว่าจะทำบิ๊กโจ๊กนะผมก็ไป ดำเนินคดีกับนู่นแล้วพลเอกกิตรัตน์นะครับรักษาการผบตรบิ๊กต่ายเนี่ยแหละนะที่ทำผิดกฎหมายในการที่จะไปให้เขาออกจากราชการไว้ก่อนผมก็ไปดำเนินการในทางนี้สินะแต่ว่าเรื่องนั้นผมไม่ยุ่งเพราะผมไม่เกี่ยวแต่ที่ต้องยุ่งเรื่องนี้เพราะว่าผมดำเนินการมาตลอดนะครับแล้วก็ตามเรื่องนี้มาตลอดนะแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยรู้ไว้เลยว่าไม่ได้ทำทำแล้วหายครับยังตามอยู่ตลอดครับ ก็ต้องครับจนกว่าตำรวจจะทำงานครับแล้วถ้าเกิดว่ามันเกินไปแล้วไม่ยอมทำงานกันก็มีการดำเนินคดีกับทาง ทางเจ้าที่ตำรวจด้วยนะครับ
ตั้มครับขอถาม
ใกล้ใกล้จะได้ ใกล้จะได้แจ้งหนึ่งห้าเจ็ดของ
ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละเดี๋ยวจะเข้าไปถามเตาปูเนี่ยดำเนินการถึงไหนนะครับถ้ายังไม่ถึงไหนอีกก็ต้องมีการดำเนินการกับทางเจ้าที่ตำรวจต่อไปนะครับ
ตั้มครับขอรบกวนถามในความรู้นิดนึงในมุมของกฤษฎีกาครับในมุมของเราที่เป็นทนายความเห็นของกฤษฎีกาเนี่ยปกติแล้วเราจะต้องฟังหรือว่าเราต้องเอามาเป็นส่วนช่วยคิดในตลอด
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปกติแล้วศาลนะครับเขาไม่ได้ฟังความเห็นของกฤษฎีกานะครับไม่ได้ว่ากฤษฎีกาตัดสินยังไงเราต้องไปตามนั้นนะครับแต่ มันก็มีแนวโน้มนะครับถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับยังไงศาลเขาก็ต้องให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วนะครับซึ่งเอาง่ายๆนะนักกฎหมายใครดูกฎหมายก็รู้ครับนะว่าไอ้การที่ให้ไปออกไว้ก่อนโดยที่ไม่ตั้งคณะไม่ถามความเห็นจากคณะกรรมการนะครับมันผิดอยู่แล้วแหละ นะครับฉะนั้นกฤษฎีกาไม่ต้องบอกครับศาลก็ตัดสินว่าผิดได้
ตั้มถือเป็นการแก้บทนะครับ
ก็อาจจะมองอย่างนั้นก็ได้ครับนะก็ อยากให้สื่อไปถามเขาครับว่าเขารู้สึกยังไงนะครับแล้วก็ เป็นยังไงกันแน่เอ่อเรื่องของภรรยาที่มีการรับโอนเงินทุกเดือนนะครับอยากให้เขาตอบตรงนี้ให้กับประชาชนเพราะผมสงสัยว่าประชาชนเนี่ยต้องสงสัยเหมือนผมแหละนะครับ
ตอนนี้เราเชื่อว่าคณะกรรมการช่วยเหลือ เอื้อประโยชน์ให้กับบิ๊กต่อ
ใช่ครับเพราะว่าไม่มีผลออกมาพอไม่มีผลออกมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าสอบกันยังไงเพราะว่าผมเนี่ยพาพยานนะครับทั้งที่เป็นสายลับนะ เก็บเงินไปส่งสวยสิบแปดธุรกิจแล้วก็คนที่จ่ายเงินเว็บพนันนะเอาไปให้การชัดๆขนาดนี้แล้วนะครับแล้วพร้อมมีเส้นเงินที่มันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่สามารถแก้ไขได้นะอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าคณะกรรมการมีการช่วยเหลือเพื่อฟอกตัวให้กับพลเอกต่อศักดิ์เนี่ยจะบิดไปทางไหนได้นะเพราะหลักฐานผมมั่นใจว่าค่อนข้างที่จะแน่นนะครับถึงแม้อาจารย์เดชาจะบอกว่าไม่แน่นคืออาจารย์เดชาต้องบอกก่อนว่าเขาก็เป็นสายของตำรวจอยู่แล้วนะครับข้อมูลเขาก็ได้มาจากตำรวจนครบาลไม่ใช่จากทางสายอื่นเลยนะครับเขาจะมารู้อะไรว่าผมให้เอ่อพาพยานคนไหนให้การอะไรยังไงเขาไม่รู้หรอกครับนะ
เขาบอกว่าคณะกรรมการเหมือนมีการช่วย
ไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยกับบิ๊กโจ๊กเลยครับ
ทราบไหมคะว่าทางบิ๊กโจ๊กเองก็มีการเคลื่อนไหววันนี้เหมือนกัน
เคลื่อนไหวทำอะไรครับ
ที่ไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
เมื่อวานไม่ใช่เหรอ
วันนี้ไม่
อ๋อก็เขาก็ใช้สิทธิ์ของเขาอะนะครับผมไม่ได้เป็นทีมทนายเขานะว่าเขาจะไปฟ้องใครอะไรยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครทำผิดนะครับเขาแจ้งความแล้วมันไม่คืบหน้าเขาก็ต้องใช้สิทธิ์ทางศาลในการฟ้องตรงได้เหมือนกันนะครับ
เห็นบอกว่าไม่ได้ประสานกับบิ๊กโจ๊กแต่ว่าวันนี้เห็นเอารถไปจอด
ก็มันช่องเขาว่างอยู่ก็เลยไปจอดนะครับแต่ไม่ได้มีการประสานกัน
มีนัยยะอะไรไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับหาที่จอดรถยากกระตายในตลอ
แล้วแล้วทางตำรวจที่อยู่ตรงนั้นเขาไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไร
ก็ก็บอกเขาว่าขอจอดหน่อยครับมาหาสื่อแป๊บเดียว
เขาว่าไงคะ
เขาก็ให้จอด
แล้วแล้วหลังจากนี้เราจะดำเนินการยังไงต่อคะ
ไปหาช่างสังเกต ก็ตามเรื่องครับเดี๋ยวจะมามาตามหนังสือตัวนี้แหละครับว่า ไปถึงไหนยังไงแล้วนะครับ
บิ๊กโจ๊กบอกว่าถ้าตัวเขาเองได้กลับมาตลอจะยุติ การฟ้องร้องทุกอย่างพี่ตั้มเองจะยุติเลย
ไม่ยุติครับไม่เกี่ยวกันนะบิ๊กโจ๊กเขาเขาก็ได้กลับแล้วเขาสุขสมอารมณ์หมายแล้วเขาจะ เขาจะยุตินะครับแต่ก็ไม่เกี่ยวผม ผมจะยุติก็ต่อเมื่อมีการดำเนินการตามกฎหมายแล้วนะครับ แล้วก็นายกได้ทำอะไรที่ไม่ทำแบบนี้นะครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเขา เขาเกิดความรู้สึกแบบเออ เอ๊ะกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยมันทำตรงไปตรงมามันยุติธรรมจริงหรือเปล่านะครับเหมือนกับไม่เห็นหัวประชาชน
ในขณะเดียวกันที่ที่ทำกฤษฎีกาที่เหมือนมีมติสิบต่อหนึ่งมันก็เหมือนการช่วยบิ๊กโจ๊ก
สิบต่อศูนย์
สิบต่อศูนย์มันก็เหมือนการช่วยบิ๊กโจ๊ก
ผมไม่รู้หรอกนะครับว่ากฤษฎีกาเนี่ยจะมีการช่วยใครหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยคนที่เป็นกฤษฎีกาแต่ละคนเนี่ยก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับแล้วเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปช่วยบิ๊กโจ๊ก นะครับ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวผมยื่นหนังสือแล้วขอบคุณมากครับ เอาใครรับหนังสือ
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูเครื่องแต่งตัวนิดนึง ไปประชุมอีกที่หนึ่งครับพอดี
ให้ ทางหนังสือได้ให้ท่านผบตรนะครับแล้วก็ให้เร่งรัดคดีที่ ที่ผมมีการแจ้งความไว้ที่สน.เตาปูนดำเนินคดีบิ๊กต่อกับภรรยา
อ๋อครับพอพอพอทราบข่าว ดำเนินการตามช่องทาง ที่ เจ้าหน้าที่ ดำเนินการ
แล้วนะครับเขารู้ตัวเองดีนะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะมีการรับเงินจากเว็บพนันมีการรับเงินจากสวยหรือเปล่านะครับตัวเขารู้ดีครับแล้วทีนี้เนี่ยจะดำรงตำแหน่งผบตรนะมันจะต้องมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีนะครับเส้นเงินที่มันชัดเจนขนาดนี้ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นผบตรของประเทศไทยต่อไปเนี่ยนะมันจะเสื่อมเสียองค์กรตำรวจหนึ่งแล้วแหละนะครับแล้วก็มันก็เหมือนกับการไม่เห็นหัวประชาชน นะครับที่นายกจะเอาใครก็ได้เอามาเอามาดำรงตำแหน่งสำคัญของบ้านเมืองนะครับโดยไม่ได้ดูเลยว่าเขาทำอะไรหรือเปล่านะครับทำผิดอะไรมานะเหมือนกับว่าไม่ได้คัดคนไม่ได้อะไรเลยอ่ะแล้วแต่ใจแล้วแต่ดิวตกลงกันนะครับผมก็เห็นสมควรว่าผบตรต่อนะครับถ้ายังมีความละอายแก่ใจอยู่ก็ควรที่จะต้องลาออกนะครับ ลาออกจากการเป็นตำรวจ
มีกรอบระยะเวลาไหมคะ
ไม่ครับผมไม่มีกรอบระยะเวลา นะครับก็แล้วแต่เขาละกันเป็นดุลพินิจของท่านเพราะท่านก็โตแล้วนะครับว่าจะ จะควรจะต้องทำไหม นะครับเห็นแก่ชื่อเสียงวงตระกูลเพราะว่าผมก็ตามไม่เลิกอะครับ นะถ้ายังอยู่ในตำแหน่งต่อไปนะครับเพราะผมก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่อยากจะเห็นคนที่ดำรงตำแหน่งสำคัญเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้ารัฐบาลหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นบุคคลที่ดีมีความซื่อสัตย์สุจริต นะครับไม่ใช่ว่ามีหลักฐานเส้นเงินไปถึงขนาดนี้ทั้งคนในครอบครัวคนในนามสกุลเดียวกันแล้วก็ของตัวเองด้วยนะครับอย่างนี้มันไม่มีความสง่าผ่าเผยนะครับ
ตามไม่เลิกนี่คือตามไม่เลิกแม้เกษียณไปแล้วก็ตาม
ก็ต้องตามต่อไปครับจนกว่าจะมีการดำเนินคดีเหมือนกับคนไทยทุกคนอย่างเท่าเทียมนะครับ
ต้องเตรียมตัว
ไม่ใช่ครับ อยู่ที่สน.เตาปูนนะครับเพราะว่าผมมีการแจ้งความเฉพาะเรื่องฟอกเงินอย่างเดียว โอเคนะครับขอบคุณพี่ๆนักข่าวครับ
ขอขอนิดนึงได้ไหมเรื่องสว
เดี๋ยวคนไหนแล้ว เดี๋ยวถามอะไรมาเดี๋ยว
แต่วันพรุ่งนี้ที่ไปอีก
ที่ไปเช้าแหละน่าจะเจ็ดแปดโมงอ่ะก็กลัวเรื่องที่จอดรถ